สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญหลักๆก็เน้นรับซื้อเหรียญตามรายการที่ทางช่องทำคลิปนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคลิปอ่ามีเหรียญนะครับ ขออภัยนะครับ มีเหรียญตามรายการก็สามารถติดต่อส่งรูปมาทางไลน์ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนี่เหรียญเจ้าปัญหานะครับ สอบถามกันมาเยอะนะครับ <laughs> ไม่เชิงว่าเจ้าปัญหานะครับ เหรียญเนื้อเกินมีเรือนะครับ เป็นเหรียญที่ สอบถามกันมาเยอะนะครับ หลายๆท่านก็มีแค่เหรียญสองเหรียญนะครับ อยากจะส่งมา ก็คือผมก็อธิบายค่อนข้างจะบ่อยนะครับ แต่ก็คือไม่เป็นไรนะครับ ยังไม่เข้าใจกันนะครับ ก็เหรียญเนื้อเกินในเรือแบบนี้นะครับ พบเจอบ่อยในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ มีหลากหลายรูปแบบนะครับ อาจจะเป็นก้อนเป็นเส้นนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูนะครับที่รับซื้อนี่นะครับ ก็ รับซื้อเหรียญละไม่เกิน ยี่สิบ บาทนะครับ ก็ตามรายละเอียดที่ผมได้ขึ้นไว้ให้ดูนะครับนี่นะครับ ก็ยังพบเจอบ่อยอยู่ รับซื้อนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เหรียญหลักๆที่ทางช่องรับซื้อนะครับ ก็ถ้าจะขายก็ส่งมาพร้อมกับเหรียญหลักๆได้นะครับ เหรียญเนื้อเกินที่เป็นจุดเล็กๆนะครับ ยังไม่ได้รับ แล้วก็รับซื้อเหรียญละไม่เกิน ยี่สิบ บาทนะครับ อันนี้ก็คือผ่านไปสำหรับเหรียญที่พบเจอกันบ่อยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูเหรียญที่ พบเจอกันยากนะครับ แล้วก็ ขายได้ทุกปีพศนะครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ดูเลยนะครับ ซื้อสูงสุด สามพัน บาทนะครับ นี่นะครับ เหรียญด้านหลังนะครับ ที่ผมรับซื้อด้านหน้าเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ แง้มดูสักหน่อยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ไม่ต้องอธิบายมากนะครับ หลายๆท่านรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นเหรียญที่แบบ เห็นไหมครับ ความแตกต่างมันชัดเจนนะครับ ก็คือเป็นเหรียญในกลุ่ม Error Coin ปั๊มเคลื่อนไส้เลื่อนไส้แตกนะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ ตัวอย่างที่เอามาให้ดูเป็นเหรียญปี สามเจ็ด นะครับ สิบ บาทปี สามเจ็ด แต่ว่าทุกปีพศมีโอกาสพบเจอนะครับ ในลักษณะแบบนี้ ขอบนอกล้นมาด้านในไส้ในล้นไปด้านนอกแบบนี้นะครับ ขอเป็นแบบเคลื่อนชัดๆนะครับ เคลื่อนเล็กๆน้อยๆสระอูหาย แบบนั้นนะยังไม่ได้รับนะครับ เนี่ยถ้าแบบนี้ชัดเจนแบบนี้ซื้อหลักพันนะครับ ก็เคลื่อนมากเคลื่อนน้อยส่งรูปมาดูกันนะครับ ซื้อสูงสุด สามพัน บาทนะครับ หรือว่าถ้าใครมีแบบ มันมันมันจริงๆอะมันขายได้มันเจอทุกปีพศนะครับ แต่ว่าถ้าใครมีแบบปั๊มเคลื่อนในแบบ ปีพศที่หายากอะแบบนั้นก็คือจะจะได้ราคาขึ้นไปอีกอ่าเหมือนเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญสิบ บาทปี สี่สอง อันนี้เป็นเหรียญตัวอย่างนะครับ ถ้าใครเจอปั๊มเคลื่อนแบบปี สี่หนึ่ง สี่สอง แบบนี้นะครับ ก็คือมันพบเจอน้อย ราคาก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเนี่ยถ้าเป็นเหรียญตัวติดด้วยแล้วก็ เป็นในรูปแบบปั๊มเคลื่อนด้วยนะครับ คงไม่ต้องระบุนะครับว่าปีพศอะไรก็คือแบบ มีปีพศอะไรก็ส่งรูปมาดูได้เลยนะครับ ถ้าเป็นเหรียญปั๊มเคลื่อน ไส้เลื่อน ไส้แตกนะครับ รับซื้อทุกปีพศ แต่ว่าถ้าเป็นตัวติดผลิตน้อย จะได้ราคาสูงขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้ก็คือแบบทำคลิปแบบกระชับสำหรับท่านที่ไม่ชอบดูคลิปยาวๆนะครับ นี่นะครับ แต่ก็คือสไตล์ผมก็คือทำคลิปยาวๆ พูดไปเรื่อยนะครับ นี่แบบนี้ก็พบเจอบ่อยเหมือนกันนะครับ ปี สี่แปด นะครับ เห็นไหมครับ พบเจอได้ทุกปีพศนะครับ ใครมีแบบนี้ก็ ลองดูนะครับ ใครยังไม่มีก็ลองสังเกตดูนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ลองส่งรูปมาดูนะครับ ซื้อหลักร้อยถึงหลักพัน สูงสุด สามพัน บาท ถ้าเป็นปีพศที่หายากและ เคลื่อนเยอะๆนะครับ สภาพสวยนี่นะครับ ก็พอเข้าใจนะครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆกระชับนะครับ <laughs> ก็ใครมีก็ลองสอบถามหรือว่าส่งรูปมาดูได้นะครับ ซื้อจริงแน่นอนนะครับ Saranrom Coin Channel ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เจอกันคลิปต่อไปกับ Saranrom Coin Channel สวัสดีครับ